เออ อ้าวหาทางลงไม่เจอแล้วมั้งนี่ อ้าวหาทางลงไม่เจอแล้วคุณผู้ชม
Season two.
สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นการ เอ่อท่องเที่ยวนะครับในอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ก็จะเป็นแก๋งโฮ๊ะนะครับทริปที่หนึ่ง อี พี สองนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมขับรถมาจนถึงลานกางเต็นท์ลานที่สองของอุทยานแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เดิน survey หาจุดกางเต็นท์อยู่สักพักหนึ่งครับจนสุดท้ายก็หาจุดที่ผมชอบได้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกางเต็นท์กันเลยนะครับ ก็เอ่อผมเนี่ยได้เลือกจุดนี้นะครับ อาจจะเอียงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ หาลานตรงที่มันเรียบๆค่อนข้างจะยากนะ จริงๆมันมีครับคุณผู้ชม เอ่อแล้วก็ผมสังเกตว่าช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลายฝนต้นหนาวนะ ดังนั้นฝนน่าจะตกนะครับ แต่นี่ผมกางวันนี้มันอาจจะเอียงค่อนมาทางหลังนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้เซตให้มัน <laughs> อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆ คือวันนี้ผมมากางเต็นท์ผมเลือกที่จะใช้ตรง slope นิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมอยากจะทดสอบเต็นท์ครับ หลังจากที่ไม่ได้กางเต็นท์มาประมาณตั้งแต่ช่วงเมษานะครับที่เขาใหญ่นะ วันนี้ก็เลยจะลองมากางดู แล้วก็จะลอง test เต็นท์ดูนะครับว่าจะสามารถกันน้ำกันฝนได้อย่างที่เขาล่ำลือกันจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะไม่กาง tarp ไม่กาง flysheet กั้นแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ กางแต่เต็นท์อย่างนี้แหละนะครับ ก็ที่เลือกพื้นเอียงเพราะว่าเวลาฝนตกมาเวลาน้ำไหลจะได้ไม่มีน้ำขังนะครับ จะได้ไม่ต้องไปขุด คันขุดคลองขุดร่องขุดอะไรนะฮะนะครับ ผมก็เอาอย่างนี้เลยนะครับ ผมเลือกที่จะกางใกล้ห้องน้ำเช่นเคยครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ทีแรกนึกว่าเป็นห้องน้ำชายนะ เราก็กางสักใกล้กันเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกองอุปกรณ์ที่เอ่อเจ้าหน้าที่นะนะครับ ได้ทำทิ้งไว้นะครับ ยังไม่เสร็จนะ <laughs> แล้วพอดีแกเลิกงานซะก่อนนะครับ แกก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาทำต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชักไอจุดชักนะเว้ย จุดซักล้างนะครับ จุดซักล้างนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ เอ่อผมได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เอ่อสมัยก่อนเนี่ยนะจะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ไฟจะเปิดถึงสี่ทุ่มเท่านั้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยความที่ไฟส่องสว่างเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สามารถที่จะมีให้เราใช้ทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำที่นี่นะครับ เป็นน้ำประปาภูเขานะครับคุณผู้ชม ก็เอ่อเย็นนะ เย็นเยือกเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีน้ำให้เราใช้ เอ่อได้แบบไม่ต้องเป็นกังวลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องประหยัดนิดนึงนะ ห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องน้ำแบบมีอาบน้ำในตัวด้วยนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะก็จะเป็น เอ่อที่นั่งยอง เอ้ยไม่ใช่ที่นั่งยองขออภัย เป็นที่นั่งเหมือนนั่งชักโครกค่ะแต่ว่าใช้น้ำราดนะครับ ส่วนทางขวามือผมก็จะเป็นเอ่อแบบนั่งยองนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีฝักบัวในตัวด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมชอบห้องน้ำแบบนี้มากเลยนะ คือห้องอาบน้ำกับห้องน้ำในตัวเนี่ยนะ เพราะว่าเอ่อหลังจากทำภารกิจส่วนตัวอะไรเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ไม่ต้องไปย้ายห้องย้ายห้องนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่ทริปนี้เนี่ยนะครับมากันแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ผมหลายๆอย่างก็มาไม่ครบไม่พร้อมนะครับ ก็แย่จริงเลยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ ร้านขายอาหารนะครับ จะอยู่แถวๆนี้นะ ก็พอดีผมออกย้อนมาดูนิดนึงนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบนะครับคุณผู้ชมนะ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงห้าสิบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเองก็กะว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะ แต่ว่า พอออกมาถึงแถวๆนี้แล้วเนี่ย เหมือนฝนกำลังจะตกนะครับ ฝั่งนี้นะ ซึ่งแตกต่างกับโซนที่ผมอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็เลยลังเลนะ ว่าผมจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้นะครับ นึกได้ว่า <laughs> ผมไม่ได้เก็บของอ่ะคุณผู้ชม เออผมเอาวางไว้ด้านนอกนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้กาง ฟลายชีตกางทาร์ปไว้ด้วยนะครับ ผมก็เลย มีความกังกังวลนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันที่จริงในวันแรกวันนี้เนี่ย ผม ทีแรกก็ว่าจะ ถ่ายอะไรมาสักนิดสักหน่อยอะแต่ว่าพอกางเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยนะผมรู้สึกเพลียมากเลยนะครับ แล้วก็ กะว่าจะเคลียร์งงเคลียร์งานสักหน่อยแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินเต็มที่นะ แต่ว่า ผมกลัวว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดผมเอาไปเอากิจกรรมไปยัดพรุ่งนี้หมดอ่ะ ผมกลัวว่าผมจะ เดินชมไม่หมดนะคุณผู้ชมนะ
เที่ยวแรกเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมมากางเต็นท์เนี่ยนะครับผมกะว่าจะกางเต็นท์แล้วจะไม่ทำอะไรแล้วนะครับเพราะวันนี้ขับรถมาก็ไกลพอสมควรนะครับก็ทำงานมาด้วยนะ แต่ว่าด้วยความที่ รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าเหลือเวลาพอสมควรนะครับก็เลยเดินลงเดินเล่นสักหน่อยนะครับก็เลยขับรถลงมามาชมจุดชมวิวหลายๆจุดนะครับก็ขับรถลงมาเรื่อยๆนะครับก็ย้อนมาทางที่ผมขึ้นมานี่แหละนะครับผ่านหินเต่านะซึ่งหินเต่าผมไม่ได้ไปดูนะครับว่ายังไงนะครับแต่ว่าเราเห็นแวบๆแล้วล่ะนะครับก็เป็นหินรูปเต่านะฮะดูทรงแล้วเหมือนเต่าตะหนุเหมือนเต่าทะเลนี่แหละนะ <laughs> นะครับคุณผู้ชมก็ขับย้อนลงมาครับแล้วก็ แวะจุดชมวิวอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกที่ผมแวะนี่ผมรู้สึกจะเป็น จุดที่ไหนอะจุด จุดข้างหน้าเนี่ยหรือเปล่าเออ เขาเรียกว่าจุดอะไรอ่ะ ผมจำชื่อจุดไม่ได้เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนนะ <laughs> โอ้นะครับ เนี่ยลงเสียงแล้วบางทีก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้วางแผนนะ เออ เป็นคนไม่ดีจริงๆ ก็จะเป็นจุดชมวิวหินเต่านี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ โอ้โห ดูวิวทิวทัศน์ฮะ เป็นยังไงฮะ เนี่ยถ้าหมอกตกนี่มองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางลงมาอีกนิดนึงครับ จนมาถึงผาซำทองนะครับ ก็เห็นระยะทางแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองครับ ก็เลยจะลองมาเดินชมดูนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะ พอดีเขาบอกว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ
โอ้ยแฉะ ก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่ว่า ฝน ข้างบนนี้เมื่อกี้ตกนะฮะฝนตก แล้วก็ เป็นห่วงว่าจะไปถึงเต็นท์หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ห่วงว่าเต็นท์จะรั่วนะแต่ว่า ห่วงเรื่องของที่วางอยู่ข้างหน้านะเพราะว่า power box ผมก็วางไว้ข้างนอกนะครับ เนื่องด้วยอุทยานเพิ่งเปิดได้ ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะ รกนิดนึงนะครับ อาจจะต้องระวังลื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าฝน อาจจะตก เนาะใครมาก็ระวังเรื่องลื่นหน่อย ทีแรกผมเองก็กะว่าจะไม่เดินมาละนะฮะแต่ว่า แพ้ใจตัวเองฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับที่ จุดชมวิวซำทองนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ มีนะคุณผู้ชมนะ ของผมใช้เป็นค่ายสีฟ้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะไม่รู้ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแมวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม คือ ผมไม่ได้ไป เหยียดนะคือทางคนทางเหนือเนี่ยเวลาบอกว่า กิโลแมวเนี่ย คือ คนทางเหนือเนี่ยเขารู้กันดีฮะว่าชาวเขาเนี่ยนะครับ เขามีร่างกายที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคุณผู้ชมนะ ดังนั้นการบอกว่า หนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรเนี่ย มันคือกิโลที่มัน มันยาวมันไกลกว่า หนึ่งกิโลของคนพื้นราบของคนเมืองเนี่ย นะครับ ก็คือว่า <laughs> ก็เหมือนยกยอเขาแหละว่าของเขาว่าแข็งแรงกว่าเรานะ เออ ซึ่งระยะทางที่แตกต่างกันระหว่างกิโลแมวกับกิโลคนธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่มีหลักตายตัวนะคุณผู้ชม โอ้ เหนื่อยจริง โอ้โห สุดยอดอะ เอางี้เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอะไม่ไหวอะ ยังไม่ถึงนะครับคุณผู้ชม เหลืออีกหน่อยนึง เมื่อกี้พูดไม่ทันขาดคำนะ พอเลิกอัดวิดีโออะ ต้มนะลื่น เดี๋ยวเราขึ้นต่อคุณผู้ชมอีกนิดนึง ฮึบ สำหรับใครที่งงนะว่า รู้ได้ไงมาทางไหนมีมีป้ายนะ มันมีทางลางๆอยู่ฮะ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ อยู่ข้างบนน่ะ แล้วทำไมมีทางเดินทางนี้ ตันนะทางนี้นะ มันมีทางแยกน้อยๆอยู่ อย่าลืมเดินระวังระวังนะครับ เฮ้ย ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ โอเค ต้องเดินขึ้นไปทางขวานะเอ้ยทางซ้ายดิคุณผู้ชม แต่ว่าขาขึ้นมา ต้องเดินทางขวามาทางนี้นะ นี่นะเดินย้อนไม่ไกล โอ้ ทางไหนเนี่ย ใครที่สงสัยนะว่ามายังไงนะคุณผู้ชม เนี่ย โอ้ สุโก้ย ไม่เห็นทางเลย ฮึบ เออ มีเสียงรถเจ้าหน้าที่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เออ อ้าวหาทางลงไม่เจอแล้วมั้งนี่ อ้าวหาทางลงไม่เจอแล้วคุณผู้ชม อ๋อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เหรอ เดี๋ยวผม เดินก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยเห็นทางนะครับ ระวังลื่นนะคุณผู้ชม ผมเองก็ ลื่นไปรอบนึง ยังดีที่มีขาตั้งกล้องนะ
หลังจากที่ผมทุลักทุเลกับการเดินไปชมวิวที่จุดผาซำทองสักพักหนึ่งอะนะฮะ ผมก็ได้ย้อนกลับมานะครับ ผมจำเวลาได้ไม่ค่อยจะแม่นนะครับ แต่รู้สึกว่าจะประมาณ หกโมงครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองย้อนไปดูใน อี พี แรกฮะที่ผมมาถึงที่นี่นะ คือเราไม่เห็นหมอกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นหมอกกันแล้วนะครับ ก็อากาศน่าจะประมาณ ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบ ประมาณเนี้ยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้หนาวมากนะ คืออาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนเหนือด้วยนะครับ อากาศแค่นี้ก็เลยจะไม่ค่อยรู้สึก เอ่อ รู้สึก Amazing เท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะผมอ้วนด้วยนะนะครับ หลายๆปัจจัยมันประกอบกันเนาะ สำหรับอุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยนะครับ ก็จริงๆเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ หลังจากที่ปิดเพราะว่าโควิดระบาดไปนะครับ ก็เพิ่งจะเปิดเมื่อตอนต้นเดือนสิงหาคมนี่เองนะครับ ส่วนที่ผมมาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆแล้วล่ะนะครับ ก็เปิดมายังไม่ได้ถึงเดือนดีนะ ก็ถนนหนทางนะครับ ค่อนข้างที่จะ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ บางครั้งอาจจะรกๆเพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เพราะว่าเขาปิดไปนานเนาะ เนี่ยครับ แต่ว่าบรรยากาศนะครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ธรรมชาติได้ฟื้นตัวเองขึ้นมานะครับ ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมเองก็เอ่อขอลาคุณผู้ชมไปตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับทิ้งท้ายกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับระหว่าง จุดตรวจที่สองนะครับมุ่งหน้าไปที่ลานกางเต็นท์ลานที่สองนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณที่ รับชมนะครับรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมีคำใดไหนเล่ากล่าวล่วงเกินใครไปนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับมีคำติชมไหนอยากจะคอมเมนต์นะครับอยากจะแสดงความเห็นก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าขอให้สุภาพกันหน่อยนะจ๊ะนะครับบางทีก็รับกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับโอเคเจอกันต่อไปใน อี พี หน้านะครับดูว่าผมจะเจอกับอะไรบ้างนะครับสำหรับ การกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะครับสวัสดีครับ